สวัสดีวันสงกรานต์ท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า วันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ไทยเนาะจ้าเนาะ ก่อนไปชมบ้านก็ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขเนาะจ้าเนาะ ปีใหม่ไทยก็ ร่ำๆรวยๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาจ้า เฮ็ดอิหยังกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงหารคือเก่าจ้า สงกรานต์ก็บ่ได้ไปไสเนาะ เพราะว่าเราก็หยุดเชื้อเพื่อชาติคือเก่า โควิดก็ยังอยู่คือเก่ายังบ่ไปไสอยู่ แฮ่งระบาดหลายกว่าเก่า บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่เคยชมไปแล้วเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าทางร้านยังบ่ได้ยกสูง ก็เลยนำภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีก เพราะว่า พอดีมาเบิ่งบ้านแล้วก็เห็นทางร้านเพิ่นยกขึ้น ก็เลยอยากเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง จะได้มองเห็นภาพ บ้านหลังที่ยกสูง 2 เมตรนั่นล่ะจ้า บ้านขนาด 4 คูณ 5 เมตร 50 รวมชานแดดนำก็เลยเป็น 4 ถ้าบ่รวมชานแดดก็เป็น 3 คูณ 5 เมตร 50 ยกสูง 2 เมตร อยู่ในราคา 200,000 บาท นี่ก็เป็นบ้านสั่งเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้เบิ่งคลิปก็สิรู้ เป็นบ้านสั่งเฮ็ด ไม่มีห้องน้ำ แต่ว่ายกสูง ยกสูงนี่ก็มีเหล็กฉากให้ทุกเสาทุกต้น เพิ่มความแข็งแรงของบ้านเนาะ จัดส่งก็ส่งทั่วประเทศไทย ส่งฟรีในภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้ะเนาะ จะได้คุยรายละเอียด ของการส่งบ้านต่างๆ ทางเข้าทางออกง่ายบ่ พื้นที่ เป็นจั่งใด มันก็มีรายละเอียดเนาะจ้ะเนาะ ยิบย่อย ก็แนะนำคุยกับทางร้านจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน ทางประเทศลาวส่งบ่ ทางลาวก็ส่งคือกันจ้า แต่ว่า ทางร้านจะให้จ่ายค่าขนส่งข้ามชายแดนเอง ข้ามไปฝั่งลาวเอง ทางเจ้าภาพต้องจ่ายเองทุกอย่างเนาะ ทางร้านบ่ได้จ่ายให้ ถ้าสั่งเฮ็ดบ้านนี่โดนบ่ สำหรับบ้านขนาดนี้ก็บ่เกิน1 เดือนจ้า เสร็จ ถ้าบ้านหลังใหญ่หลังเป็นล้านก็ประมาณ2 เดือน ถ้าหลังลดลงมาบ่ใหญ่ปานใดก็ประมาณ1 เดือน ประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ สิโดนสิช้าส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับคิวการสั่งจ้า คิวในการสั่งเฮ็ด เราได้คิวใดเราก็ตามนั้นเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเวลาในการจัดทำก็ประมาณนี้จ้า ตอนพาชมเนาะยังบ่ได้ยกสูง บางท่านก็อาจจะมองภาพบ่ออก อันนี้ก็คือโมเดิร์นยกสูงก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ยกสูงบ่ต้องเฮ็ดหลังใหญ่ เฮ็ดหลังพอดีพอดี ตั้งไว้อยู่สวนหรือว่าตั้งไว้เป็นบ้านพักผ่อน บ้านนั่งเล่นสำหรับบ้านไม้พักผ่อนหย่อนใจเนาะ ก็เหมาะคือกันจ้า บ่จำเป็นต้องเฮ็ดใหญ่ เรางบบ่หลายเราก็เฮ็ดส่ำนี้ก็ได้จ้า เพิ่มห้องน้ำจักห้องข้างล่างก็ต่อเติมเล็กๆน้อยๆก็ได้คือกัน เสาบ้านหลังนี้ก็มีทั้งเบิด8ต้น เป็นเสาหน้า6ถึงหน้า7ต่อไปก็ขึ้นไปชมบนบ้านกันเลยจ้า ในส่วนของบันไดนี่ก็มีทั้งเบิด9ขั้น พื้นบันไดก็กว้างขวางดีจ้า พื้นย่างสบาย ช่วงของบันไดก็ประมาณ1เมตร ขึ้นบันไดมาก็จะเห็นประตูเนาะ มีประตูปิด ป้องกันหมา หรือว่าเพิ่มความมิดชิดแหน่จักหน่อย เพื่อบ่ให้โล่งเกินไปเนาะ ก็จะเป็นชานแดดจ้าตรงนี้ หลังคามาบ่ถึง เป็นชานแดด1เมตร มีพนักงานบริการเปิดปิดประตูให้นำจ้ามื้อนี้ ปิดเทอมแล้ว พนักงานปิดเทอม นี่ก็เป็นชานแดดจ้า1เมตร กว้าง2เมตร นี่ก็ถัดมาก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง3คูณ2เมตร รวมชานแดดก็จะเป็น4คูณ2เมตร ฝ้าก็เป็นฝ้าไม้ สำหรับสีที่ทางร้านลงไปก็เพิ่งลงได้รอบเดียว รอลงซ้ำอีกเนาะจ้าเนาะ ยังบ่เสร็จ เดี๋ยวก็ลงซ้ำก่อนส่งมอบ นี่ก็เป็นบรรยากาศระเบียงด้านหน้าก็กว้างขวางดีจ้า สำหรับท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าท่านใดงบบ่หลาย หรือว่าบ่จำเป็นต้องได้ใช้บ้านหลังใหญ่เนาะ เอาไปวางนำสวนหรือว่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาหรือว่าไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ หรืออยากเฮ็ดเป็นบ้านพักก็เหมาะคือกันจ้าแบบนี้ เหมาะอีกแบบหนึ่ง นี่สำหรับภายในห้องนะจ๊ะเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปผ่านมาแล้วก็จะคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะ ขนาด3คูณ3เมตร50เน้นกระจกจ้า ติดกระจก ติดผ้าม่าน ติดแอร์ ก็เหมาะอีกหลังหนึ่งจ้า สำหรับผนังกับฝ้านี่รอลงสี ยังบ่ได้ลงสี พามาชมรอบนี้ก็คือ ยังลงสีภายในยังบ่แล้วเนาะ ลงแต่สีไม้ไว้ก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ
สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ
มา มาลองนั่ง
ฮะ
มานั่ง มาลองนั่ง มานั่งครับ
อ๋อมาลองนั่งมานั่งมาชมบ้านไม้ลุงหารใช่ไหมลูก ทำไมภาพเป็นมัวมัว หลังนี้กับผ้าช่วมไปแล้วเนาะค่ะ ข้างหน้าเป็นประตูเปิดเข้าไปคือเป็นห้องครัว แล้วก็มีประตูเข้าห้อง ด้านหลังเป็นห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องครัวใหญ่ๆเลยจ้ะ พาชมไปแล้วสามารถไปเบิ่งได้อันนี้คือลงสีเสร็จแล้วตอนพาชมนี่ภายในลงสียังบ่เสร็จอันนี้คือเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ ลงสีแค่รอบเดียวยังรอบสองยังบ่ลง
ท่านผู้ชมท่านใดฟังบ่ทันในการบรรยายก็สามารถไปเบิ่งได้จ้าอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป จะมีรายละเอียดของบ้านที่อยู่เบอร์โทรให้ครบเลยเด้อจ้า สามารถเข้าไปเบิ่งได้คือกดชื่อคลิปสังเกตใต้คลิปก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ หรือว่ามีนามบัตรไว้อยู่ท้ายคลิปเบิ่งจบคลิปก็จะมีนามบัตรของทางร้านให้ สามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงจ้าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า